โอ้ เมืองไทยที่แสนจะเกรงใจ ลาก่อน พอกลับมาจีนปุ๊บ อิสรภาพที่เคยใฝ่ฝันกลับเปลี่ยวเหงาถึงเพียงนี้เชียวหรือ คืนหนึ่งหลังจากกลับมาถึงประเทศจีนได้ไม่นาน ฉันนอนมองเพดานอยู่บนฟูกแล้ว พึมพำกับตัวเองเบาๆ การกลับประเทศที่เคยตั้งตารอคอยขนาดนั้น แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในส่วนลึกของหัวใจกลับไม่ใช่ความรู้สึกปลดปล่อย แต่เป็นความว่างเปล่าอันเงียบเหงาที่เปิดโพงอยู่ข้างใน ฉันเกิดและเติบโตในต่างจังหวัดของจีน และทำงานในบริษัทจีนแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง ฉันก็ได้รับคำสั่งให้ไปทำงานที่สาขาในประเทศไทยอย่างกระทันหัน ท่ามกลางความดีใจที่ได้รับการยอมรับ และความวิตกกังวลที่ปะปนกันไป ฉันก็ยังอยากจะลองท้าทายตัวเองในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ จึงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่ประเทศไทย แต่ความเป็นจริงนั้นโหดร้ายกว่าที่จินตนาการไว้มาก ที่ทำงานในประเทศไทย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความเกรงใจ ซึ่งมันทำให้ทุกอย่างดูช้าไปหมด พอฉันแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาในที่ประชุม บรรยากาศในตอนนั้นก็เงียบลงทันที ไม่มีใครตอบอะไรกลับมาเลย และต่อมาหัวหน้าก็มาเตือนฉันว่า ให้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่น และมีศิลปะในการพูดด้วย แม้แต่ในงานเลี้ยงบริษัทก็ยังวางตัวลำบาก มีแต่บทสนทนาที่รักษาระยะห่างทำให้รู้สึกเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน ถ้าปฏิเสธคำชวนก็จะถูกมองว่าเข้ากับคนอื่นไม่เก่ง แต่ถึงจะเข้าร่วมก็ไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายเลย ในแต่ละวันที่เป็นแบบนั้น ฉันก็ค่อยๆ กดข่มความเป็นตัวเองและใช้ชีวิตต่อไป ชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ทางสังคมที่มองไม่เห็นเช่นกัน ขั้นตอนต่างๆ ที่ธนาคารหรือที่ว่าการอำเภอก็ยุ่งยากซับซ้อน ถ้ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในเอกสาร ก็ต้องทำใหม่หมดที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แค่แซงคิวเล็กน้อย ก็อาจถูกมองด้วยสายตาตำหนิ ฉันคิดว่าฉันทำในสิ่งที่สะดวกที่สุดแล้ว แต่ก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่า ความถูกต้องในสังคมไทยนั้น มีรูปแบบที่แตกต่างออกไป ในช่วงเวลานั้นเอง ฉันก็ได้รับแจ้งจากบริษัทให้ย้ายกลับไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ ในประเทศจีน ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนภาระหนักอึ้งได้ถูกยกออกไป ในที่สุดก็ได้กลับแล้ว ฉันคิดอย่างนั้น จากใจจริง จะได้ไปยังสถานที่ที่ปราศจากความอึดอัดใจอีกต่อไป ไปยังสถานที่ที่สามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองได้อย่างอิสระสี แต่ในตอนนั้นฉันยังไม่รู้เลยว่า สถานที่ที่อิสระอย่างแท้จริงนั้น อยู่ที่ไหนกันแน่ และไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบที่สูญหายไปนั้น จะเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้ เมื่อเครื่องบินเดินทางถึงประเทศจีน ฉันสูดอากาศเข้าเต็มปอด กลิ่นอายที่ชื้นแฉะและคุ้นเคยนั้นทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ในที่สุดก็ได้กลับมาแล้ว หลังจากจบชีวิตที่ต้องคอยเกรงใจคนอื่นในประเทศไทย ในที่สุดก็ได้กลับมาสู่ สถานที่แห่งอิสรภาพ ฉันเคยคิดเช่นนั้น แต่ความรู้สึกอบอุ่นใจนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว ที่จุดรับกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางของฉันไม่ออกมาสักที ฉันจึงเข้าไปถามพนักงาน กระเป๋ายังไม่ออกมาเลยค่ะ คำตอบที่ได้กลับมา คือคำพูดห้วนๆว่า รออีกหน่อย โดยที่เขาไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามอง ทำให้ฉันตระหนักได้ว่าการบริการที่นอบน้อมและรอยยิ้มที่เคยได้รับที่สนามบินในประเทศไทยนั้น ได้กลายเป็นมาตรฐานของฉันไป โดยไม่รู้ตัว การบริการแบบนี้ในประเทศจีนเคยเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันช่างเย็นชาเหลือเกิน ที่ด่านศุลกากรก็เช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ไม่ได้สบตาฉันเลย พูดแต่คำที่จำเป็น และดำเนินขั้นตอนไปอย่างเฉยเมย แม้จะถามคำถามไปก็แค่โบกมือปฏิเสธโดยไม่พูดอะไร ความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครมองฉันเลย ไม่มีใครสนใจการมีอยู่ของฉันเลย ยังคงตกค้างอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ที่จุดรอแท็กซี่ ฉันรู้สึกถึงความผิดปกตินั้นรุนแรงยิ่งขึ้น คนขับรถต่างมองสมาร์ทโฟนและสูบบุหรี่ แม้จะมีลูกค้ามาก็ไม่ยอมขยับตัว ฉันจึงเข้าไปคุยกับคนขับคนหนึ่ง ไปสถานีรถไฟค่ะ คนขับคนนั้นพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นมา ห้าร้อย บาท ไม่ใช้มิเตอร์หรอคะ เวลานี้รถติด ราคานี้แหละ เขาพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดาจนฉันหมดแรงที่จะโต้เถียง และจำใจขึ้นรถแท็กซี่ไป ในรถ คนขับก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนผ่านแฮนด์ฟรีไปพลางขับรถไปพลาง ท่ามกลางเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในรถ ฉันได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเงียบๆก่อนที่จะกลับประเทศ ฉันปรารถนาเพียงแค่จะได้รับการปลดปล่อยจากชีวิตประจำวันที่เหนื่อยล้า สังคมที่เต็มไปด้วยความเกรงใจ สายตาของผู้อื่น และทุกวันที่ต้องคอยระวังคำพูด แต่ทว่าอิสรภาพที่อยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้นั้น กลับทำให้รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ไม่ถูกใครตักเตือน ไม่ถูกใครคาดหวัง ท่ามกลางความไม่สนใจใยดีนั้น ฉันเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อแท็กซี่จอดอยู่หน้าบ้าน ฉันมองประตูทางเข้าที่คุ้นเคยผ่านกระจกหน้าต่าง ทิวทัศน์ที่ควรจะเหมือนเดิมเมื่อ ห้า ปีก่อนกลับรู้สึกแปลกแยกอย่างน่าประหลาด เมื่อเปิดประตูเข้าไป แม่ก็ออกมาต้อนรับทันที กลับมาแล้วเหรอ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มนั้น เต็มไปด้วยความอ่อนโยนไม่เปลี่ยนแปลง แต่ก็ดูผอมลงไปบ้าง ฉันตอบกลับไปว่า กลับมาแล้วครับ แต่ก็ไม่อาจกลั้นความรู้สึกเจ็บแปลบในใจไว้ได้ เมื่อเข้าไปในห้องนั่งเล่น พ่อกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แม้จะเห็นฉัน เขาก็ไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรเป็นพิเศษ อืม เขาพยักหน้าสั้นๆแค่นั้น ถ้าเป็นพ่อคนเดิม แม้จะไม่พูดอะไรก็จะลุกขึ้นมา ช่วยถือของ แต่ตอนนี้มีเพียงเสียงพลิกหน้า กระดาษที่ดังขึ้นอย่างเงียบๆน้องชาย ก็เอาแต่สนใจสมาร์ทโฟน แค่เหลือบมองฉันแวบหนึ่ง แล้วก็กลับไปมองหน้าจอเหมือนเดิม แม้จะทักไปว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพยักหน้าตอบหรือเปล่า ปฏิกิริยาแบบนั้นทำให้ฉันพูดอะไรไม่ออก เอ๊ะ น้องสาวล่ะ เมื่อฉันถามแม่แบบนั้น เธอก็ทำหน้าเศร้าไปชั่วครู่ หลบสายตาแล้วพูดว่า มีเรื่องนิดหน่อย ตอนนี้ไม่อยู่บ้านนะ เธอไม่ได้พูดอะไร ต่อจากนั้น แล้วก็รีบเดินเข้าครัวไป บรรยากาศเงียบงันนั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่ามีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น แต่ฉันก็ไม่มีความกล้าพอที่จะถามต่อ เมื่อถึงเวลามื้อค่ำอาหารฝีมือแม่ก็ถูกจัดวางอยู่บนโต๊ะ ฉันคิดว่ารสชาติอาหารแบบบ้านๆที่ไม่ได้กินมานาน จะช่วยให้ใจผ่อนคลายลงได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว บทสนทนาก็ไม่ค่อยมี พ่อก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตากิน น้องชายพอกินเสร็จก็ลุกจากโต๊ะไปเก็บตัวอยู่ในห้องทันที ฉันลองเล่าเรื่องชีวิตที่ประเทศไทยให้ฟังบ้าง แต่ก็ได้แค่คำตอบสั้นๆอย่างเหรอ หรืออื้มกลับมา ไม่มีใครพยายามจะชวนคุยต่อเลย ฉันรู้สึกว่าเมื่อก่อนครอบครัวเราเคยมีเสียงหัวเราะมากกว่านี้ เรื่องบ่นเกี่ยวกับงาน เรื่องที่โรงเรียน เรื่องรายการทีวี บทสนทนาธรรมดาๆที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นขึ้นมา แต่ตอนนี้แม้จะอยู่ในห้องเดียวกัน ทุกคนก็เหมือนปิดกั้นตัวเองอยู่ข้างใน ทั้งๆที่จากกันไปแค่ ห้า ปีเท่านั้น ทำไมถึงได้ห่างเหินกันขนาดนี้ ฉันเคยใช้ชีวิตโดยมีวันที่ได้เจอครอบครัวเป็นกำลังใจ แต่การกลับมาเจอกันครั้งนี้ กลับให้ความรู้สึกเหมือนเริ่มอยู่ร่วมกับคนแปลกหน้า บ้านหลังนี้เป็นที่ที่ฉันควรจะกลับมาจริง ๆ หรือเปล่า คำถามนั้นค่อยๆเข้ามาเติมเต็มหัวใจของฉันอย่างเงียบๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นแต่เช้า และเดินไปรอบๆบ้านที่ยังคงเงียบสงบ พร้อมกับความรู้สึกอึดอัดที่บอกไม่ถูก บนพื้นห้องนั่ง เล่นมีฝุ่นจับอยู่บางๆ ตามมุมห้อง และวอลเปเปอร์ก็ลอกร่อนเป็นคลื่น นี่คือบ้านที่เมื่อก่อนแม่เคยทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันทุกวัน และพ่อก็คอยซ่อมแซมอยู่เสมอ แต่ตอนนี้แทบไม่เหลือร่องรอยของสิ่งเหล่านั้นแล้ว ในครัว แม่กำลังเตรียมอาหารเช้าอย่างเงียบๆ ขณะที่มองแผ่นหลังของเธอ ฉันรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่พูดไม่ออก แม่ที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้กลับหลังค่อมลงเล็กน้อย และเอาแต่มองที่มือของตัวเอง ภาพนั้นราวกับจะบอกเล่าอย่างชัดเจน ถึงสิ่งที่ถูกกาลเวลาพัดพาไป อาหารเช้าที่จัดวางบนโต๊ะก็มีรสชาติเหมือนเดิม แต่ท่าทีของครอบครัวที่ล้อมวงกันอยู่นั้น ราวกับเป็นคนละคน พ่อเปิดทีวีเสียงดังขึ้นเล็กน้อย และเมื่อฉันพูดอะไรด้วย ก็มักจะถามซ้ำ แม่หัวเราะแล้ว พูดว่าช่วงนี้หูไม่ค่อยดีนะ แต่รอยยิ้มนั้นก็มีเงาของความเศร้าอยู่ น้องชายก็ไม่ยอมวางสมาร์ทโฟนเลย สายตาก็มองต่ำอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสบายใจ เหมือนตอนที่โตมาด้วยกันได้อีกแล้ว ฉันนึกถึงเรื่องของน้องสาวที่แม่พูดตะกุกตะกักเมื่อคืนวานนี้ เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าถามออกไป น้องสาวสบายดีไหม แม่หยุดมือแล้วถอนหายใจเบาๆก่อนจะเริ่มเล่าอย่างช้าๆ หลังจากที่ลูกไปเมืองไทยได้ไม่นาน เขาก็หางานทำแล้วก็ย้ายไปอยู่ในเมือง แต่ก็ค่อยๆติดต่อมาน้อยลง ตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย และฉันก็รับรู้ได้ทันทีว่าแม่ทุกข์ใจกับเรื่องนี้มานานแล้ว ฉันรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจจนพูดอะไรไม่ออก ในขณะที่ฉันเอาแต่บ่นเรื่องชีวิตที่ประเทศไทย ฉันกลับไม่เคยสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวหรือความวิตกกังวลของแม่เลย แม่ไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วก็ลุกขึ้นพูดว่าต้องไปตากผ้าแล้ว ฉันทำได้เพียงมองแผ่นหลังของเธอ เดินจากไปโดยไม่พูดอะไรเลย ภายในบ้านมีบรรยากาศที่หม่นหมองออบวลอยู่ ความอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนไม่มีอีกแล้ว เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ฉันจึงตัดสินใจออกไปเดินเล่นในเมืองคนเดียว บ้านเกิดที่ไม่ได้กลับมานาน ทิวทัศน์ที่ควรจะคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้กลับรู้สึกแปลกแยกอย่างบอกไม่ถูก ย่านการค้าที่เคยคึกคักไปด้วยครอบครัวและนักเรียนในวันหยุดสุดสัปดาห์ ขณะที่เดินไปตามถนนสายนั้น ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ร้านค้าต่างๆ ปิดประตูเหล็กลง และร้านขายของชำที่เคยไปบ่อยๆ ก็เหลือเพียงป้ายร้านที่เงียบเหงา ทำไมถึงได้ทรุดโทรมขนาดนี้ ฉันพูดอะไรไม่ออกกับความเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไป และได้แต่ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ตอนนั้นเอง ใบหน้าของคนคนหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉัน หลี่ซาน เพื่อนสนิทที่ร่าเริงและสดใส มาตั้งแต่สมัยประถม ฉันนึกถึงบ้านของเธอที่อยู่หลังย่านการค้าขึ้นมาได้ จึงเดินมุ่งหน้าไปที่นั่น เมื่อกดกริ่ง แม่ของเธอก็ออกมาเปิดประตู อ้าว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอยิ้มต้อนรับด้วยความประหลาดใจ แต่เมื่อถามถึงหลี่ซาน สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที ลูกสาวฉันย้ายไปอยู่ในเมืองเมื่อหลายปีก่อนแล้ว ได้งานทำแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แม้จะพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่ก็แฝงไปด้วยความเหงา เมื่อได้ฟังเรื่องราว ก็พบว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียว เพื่อนร่วมรุ่นของเราหลายคนย้ายออกจากเมืองนี้ไปเรียนต่อ หรือทำงาน และตอนนี้ไม่มีใครกลับมาเลย แม้แต่คนเดียว โรงงานแถวนี้ปิดตัวลงนะ งานก็เลยไม่มี คนหนุ่มสาวก็เลยต้องย้ายออกไป แม่ของเธอ พูดพร้อมกับถอนหายใจเบาๆ ฉันมองไปรอบๆ โดยไม่รู้ตัว คนที่เดินอยู่ส่วนใหญ่ เป็นผู้สูงอายุ แทบไม่เห็นคนหนุ่มสาวเลย เมืองที่เคยมีชีวิตชีวา ตอนนี้กลับเงียบสงัด และมีบรรยากาศเหมือนเวลาหยุดนิ่ง รัฐบาลกับหน่วยงานราชการ บอกว่าจะให้ความช่วยเหลือต่างๆ นานา แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คำพูดนั้นของแม่ของเธอ ดังก้องอยู่ในใจของฉัน ฉันตระหนักได้ว่าตลอด ห้า ปีที่อยู่ประเทศไทย ฉันเอาแต่สนใจ แต่ความทุกข์เล็กๆ น้อยๆ ของตัวเอง ในระหว่างนั้นครอบครัวและเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ ราวกับว่าสถานที่ที่ฉันเคยรู้จักได้ถูกแทนที่ด้วยทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นเคย ไม่กี่วันหลังจากกลับมาถึงประเทศ ฉันไปที่ว่าการอำเภอเพื่อทำเรื่องลงทะเบียนที่อยู่อาศัยและประกันสุขภาพ ฉันคิดว่าตัวเองมาถึงเร็วแล้ว แต่ก็มีคนต่อแถวอยู่มากมาย และเก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์ก็เต็มหมดแล้ว มีผู้สูงอายุจำนวนมาก และบางคนก็ต้องยืนรอเป็นเวลานาน ฉันเองก็มองนาฬิกาอยู่หลายครั้งขณะที่รอคิว ในที่สุดหมายเลขของฉันก็ถูกเรียก ฉันจึงเดินไปที่เคาน์เตอร์ เจ้าหน้าที่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า มีเอกสารมาด้วยไหมคะ โดยไม่ได้ละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เลย ฉันยื่นเอกสารที่จำเป็นให้ แต่ก็ถูกส่งคืนกลับมาทันที พร้อมกับคำพูดว่า เอกสารฉบับนี้ขาดไปนะคะ แบบนี้ทำเรื่องไม่ได้ค่ะ ฉันคิดว่าตัวเองเตรียมเอกสารสำรองมาแล้ว แต่เมื่อตรวจสอบดู ก็พบว่าขาดไปแค่ใบนั้น จริง ๆ วันนี้ทำเรื่องไม่ได้แล้วเหรอคะ เมื่อฉันถามไป เจ้าหน้าที่ก็เงยหน้าขึ้นมาพูดว่า ยื่นเรื่องได้ค่ะ แต่ถ้าเอกสารไม่ครบภายในเวลาทำการก็ต้องมายื่นใหม่วันหลังนะคะ ตอนนี้มีการยื่นเรื่องออนไลน์แล้ว ครั้งต่อไปก็ใช้บริการทางนั้นได้ค่ะ ฉันทำได้เพียงพยักหน้าเบาๆ กับคำพูดที่ไม่สุภาพนั้น เมื่อนึกย้อนกลับไป ที่ประเทศไทย ฉันก็เคยลำบากกับขั้นตอนของหน่วยงานราชการหลายครั้งเหมือนกัน ทั้งจำนวนเอกสารที่ต้องใช้ ความยากในการทำความเข้าใจคำอธิบาย และเวลาที่ต้องรอ ฉันเคยรู้สึกไม่พอใจ อยู่ไม่ใช่แค่ครั้งหรือสองครั้ง แต่ทุกครั้งเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายอย่างสุภาพ หรือไม่ก็ใจดีบอกลำดับขั้นตอนให้ แต่เมื่อเทียบกับการบริการในตอนนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง แม้คำพูดจะถูกต้อง แต่กลับไม่มีความรู้สึกใด ๆ อยู่ในนั้นเลย เป็นการบริการที่เหมือนเครื่องจักรรและเป็นไปตามระเบียบ สายตาที่ไร้ความรู้สึก ไม่มีความพยายามที่จะเข้าใจสถานการณ์ของฉันเลยแม้แต่น้อย ฉันเห็นชายคนหนึ่งยืนงงอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์ เขาดูสับสนไม่รู้ว่าจะต้องยื่นเอกสารที่ไหน แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปถามไถ่เลย ในขณะที่ฉันกำลังจะเข้าไปถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ชี้ไปจากระยะไกลแล้ว พูดว่าทางนั้นไปต่อแถวโน้นเลย ฉันตกใจกับน้ำเสียงและท่าทีที่เหมือนกับกำลังชี้นำสัมภาระ และตระหนักได้ว่าตัวเองก็ถูกปฏิบัติแบบเดียวกัน ฉันเคยเชื่อว่าถ้าได้กลับมายังบ้านเกิดที่อิสระแล้ว จิตใจก็จะได้รับการปลดปล่อย แต่ความคิดนั้นก็เริ่มสั่นคลอนอีกครั้งที่นี่ อิสรภาพของประเทศนี้หมายถึงการที่ไม่มีใครมาจุ้นจ้าน แต่ในทางกลับกันก็ไม่มีใครช่วยเหลือ และฉันก็เพิ่งจะตระหนักได้ว่ามีความรู้สึกไม่สนใจใยดี เป็นกำแพงกั้นอยู่ หลังจากออกจากที่ว่าการอำเภอ ฉันก็เดินช้าๆ พร้อมกับมองพื้นแอสฟัลต์ที่อยู่ใต้เท้า ทำไมแค่เรื่องขั้นตอนง่ายๆ ถึงทำให้ใจหนักอึงได้ขนาดนี้ ฉันถามตัวเองพร้อมกับเดินไปอย่างไร้จุดหมายในเมืองบ้านเกิดของฉัน เมืองที่ฉันเคยอาศัยอยู่นี้ น่าจะมีชีวิตชีวามากกว่านี้ ทั้งเจ้าของร้านค้าที่ทักทายกัน เสียงหัวเราะของเด็กๆ และเพื่อนบ้านที่ทักทายกันเมื่อเห็นหน้ากัน ภาพเหล่านั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของฉันอย่างชัดเจน แต่ตอนนี้กลับไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นในเมืองนี้เลย ร้านค้าที่ปิดประตูเหล็กลง ผู้คนที่เดินอย่างเงียบๆ และถนนที่ไม่มีการสบตากันแม้จะเดินสวนกัน ทิวทัศน์ที่ควรจะคุ้นเคยกลับรู้สึกจืดชืด และเย็นชาอย่างน่าประหลาด ตอนนั้นเองฉันก็หยุดยืนนิ่ง อิสรภาพคืออะไรกันแน่ ตอนที่อยู่ประเทศไทย ฉันรู้สึกแต่อึดอัด ทั้งวัฒนธรรมความเกรงใจที่ซับซ้อน กฎเกณฑ์ทางสังคมที่มองไม่เห็น และต้องคอยระวังคำพูด และการกระทำอยู่เสมอ ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจคนอื่น ก็จะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆ และการจะพูดสิ่งที่คิดออกมา ก็ต้องอ้อมค้อม ดังนั้นฉันจึงเชื่อว่า ถ้าได้กลับมาประเทศจีนแล้ว จะสามารถกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ สภาพแวดล้อมที่สามารถพูดสิ่งที่อยากพูดได้ และชีวิตประจำวันที่ไม่มีใครมาจุ้นจ้าน และสามารถทำอะไรได้ตามใจชอบ นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง แต่เมื่อกลับมาจริง ๆ แล้ว อิสรภาพนั้นกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูก ไม่มีใครตักเตือน ไม่มีใครสนใจ แต่เบื้องหลังนั้นก็มีความเป็นจริงที่ว่าไม่มีใครคอยช่วยเหลืออยู่ ที่ประเทศไทยนั้นมีความเกรงใจมากมาย และบางครั้งก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญ แต่ในความเกรงใจนั้นก็มีวัฒนธรรมของการเอาใจใส่ผู้อื่นอยู่จริง ตัวอย่างเช่น คนที่ลุกให้ผู้สูงอายุนั่งบนรถไฟฟ้า คนแปลกหน้าที่เรียกให้หลบรถในซอยแคบๆ และคำพูดที่ว่า ขอโทษนะคะที่อาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ ในระหว่างการอธิบายที่ยาวนานที่ที่ว่าการอำเภอ สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการมีน้ำใจ ซึ่งกันและกัน ซึ่งตอนนี้ฉันเพิ่งจะเข้าใจได้ ในอิสรภาพที่ไม่ถูกแทรกแซงนั้น ทั้งคำพูดและความคิดของฉัน ก็ไม่สามารถส่งไปถึงใครได้ ในความโดดเดี่ยวอันเงียบสงบนั้น ตอนนี้ฉันกลับเริ่มนึกถึงความอึดอัดที่เคยรู้สึกที่ประเทศไทยด้วย ความรู้สึกคิดถึง บางทีสิ่งที่ฉันเคยรู้สึกว่าอึดอัดในตอนนั้น อาจจะเป็นหลักฐานของการมีชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคน และตอนนี้ฉันก็เพิ่งจะรู้คุณค่าของความอึดอัดนั้น ช่วงพลบค่ำขณะที่มองแม่กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในครัว ฉันรู้สึกว่าความรู้สึกในใจของฉันกำลังก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา แผ่นหลังนั้นควรจะเหมือนเดิมเมื่อ ห้า ปีก่อน แต่ทำไมถึงได้ดูห่างไกลเหลือเกิน ขณะที่มองมือของแม่ที่กำลังใช้มีดอย่างเงียบๆ ฉันก็ถามตัวเองในใจอยู่หลายครั้ง ฉันกลับมาที่นี่จริง ๆ หรือเปล่า ชีวิตที่ประเทศไทยนั้นลำบากจริง แต่ความโดดเดี่ยวที่รู้สึกอยู่นี้ก็ลึกซึ้งและเยือกเย็นในอีกความหมายหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อแม่เริ่มจัดอาหารบนโต๊ะ ฉันก็ตัดสินใจพูดขึ้นมาแม่คะ หนูคิดว่าจะกลับไปประเทศไทยอีกครั้ง ในวินาทีที่พูดออกไป บรรยากาศก็เหมือนหยุดนิ่ง แม่หยุดมือแล้วมองหน้าฉันนิ่งๆ อยู่ครู่หนึ่ง โดยไม่พูดอะไรเลย แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ถ้าลูกคิดอย่างนั้น นั่นก็คงเป็นคำตอบแล้วล่ะ ฉันรู้สึกประหลาดใจ และในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา ฉันคิดว่าจะถูกคัดค้านแน่ ๆ เลย อดกลั้นน้ำตาที่ร้อนผ่าไว้ไม่อยู่ แม่จับมือฉันเบาๆ แล้วพูดว่าแม่เป็นห่วงลูกมาตลอดที่ลูกพยายามอยู่ที่นั่น แต่ที่ไม่ได้พูดอะไรออกไป ก็เพราะคิดว่าลูกคงรู้สึกอะไรมากกว่าพวกเราเยอะ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจได้ละลายหายไป ฉันเชื่อว่าตัวเองต้องการอิสรภาพและกลับมา แต่ที่นี่ไม่มีสถานที่ที่ฉันวาดฝันไว้ว่าควรจะกลับมาอีกต่อไปแล้ว นั่นไม่ใช่ความผิดของครอบครัวหรือของเมือง เพียงแต่เวลาได้ผ่านไป และจิตใจของฉันก็เติบโตขึ้น และเริ่มมองหาสิ่งอื่นแล้ว แม้จะกลับไปประเทศไทย ก็อาจจะเจอกับอุปสรรคเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจความหมายของอุปสรรคนั้นแล้ว ไม่ใช่แค่การอยากเอาชนะ แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเองอยากจะเอาชนะมัน แม่พูดทิ้งท้ายไว้ว่า ครั้งต่อไปที่ไป ก็ไปเพื่อตัวเองนะ ไปด้วยความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ความคาดหวังของใคร คำพูดนั้นจุดประกายไฟในใจของฉันขึ้นมาอย่างเงียบเงียบตอนนี้ฉันพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยขาของตัวเองแล้ว ฉันอยากจะกลับไปเผชิญหน้ากับประเทศนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้อยากจะหาบทบาทของตัวเองในสังคมนั้นให้เจอ ฉันคิดอย่างนั้นจากใจจริง กลางดึก ขณะที่นอนอยู่บนฟูกในห้องของตัวเองคนเดียว ฉันมองเพดานอย่างเงียบๆเมื่อหลับตาลง ความทรงจำของวันธรรมดาๆที่เคยใช้ในประเทศไทยก็ผุดขึ้นมาทีละอย่าง ผู้คนที่ต่อแถวรอรถไฟฟ้าอย่างเป็นระเบียบ คำว่า ขอโทษค่ะ และขอบคุณครับ ที่ได้ยินอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน รอยยิ้มที่เป็นมิตร และพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ตอนนั้นฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อคิดดูตอนนี้แล้ว ฉันเพิ่งจะเข้าใจได้ว่า แต่ละเรื่องปกตินั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันเพียงใด ตอนที่อยู่ประเทศไทย ฉันเอาแต่บ่นว่า เป็นตัวของตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความเป็นตัวของตัวเองนั้น ไม่ใช่แค่การทำอะไรตามใจชอบ แต่เป็นการที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมา จากการอยู่ร่วมกับใครสักคน หลังจากกลับมาประเทศจีนแล้ว ทั้งทิวทัศน์ของเมืองและความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไปมาก นั่นคือความเป็นจริงและการไหลผ่านของกาลเวลา แต่เพราะอย่างนั้นฉันจึงคิดว่าความอึดอัดที่ฉันเคยประสบที่ประเทศไทยนั้น จริง ๆ แล้วมีรูปแบบของความอ่อนโยน เพื่อที่จะทำให้ระยะห่างระหว่างผู้คนลดลง เพราะการมีน้ำใจและความเกรงใจผู้อื่น จึงมีมารยาททางสังคม มีความถ้อยทีถ้อยอาศัย และมีความปรองดองเกิดขึ้น ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญแล้ว และถ้าหากฉันได้กลับไปประเทศไทยอีกครั้ง ครั้งนี้แหละ ฉันอยากจะหาที่ของตัวเองในสังคมนั้นให้เจอ อยากจะเป็นคนที่ไม่ได้แค่ได้รับการช่วยเหลือจากใคร แต่ยังสามารถเป็นกำลังให้ใครได้ด้วย แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีความวิตกกังวลเลย ทั้งความแตกต่างทางวัฒนธรรม กำแพงทางภาษา และบรรยากาศในที่ทำงาน ก็คงจะมาทดสอบฉันเหมือนเดิม แต่ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เพราะฉันรู้แล้วว่าความรู้สึกผิดปกติ และความทุกข์ที่ฉันเคยรู้สึกนั้นมีความหมาย ประสบการณ์นั้นทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ และที่ฉันคิดจากใจจริงว่า อยากจะกลับไปเผชิญหน้ากับประเทศนั้น อีกครั้งก็คงเป็นเพราะฉันได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมา ตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า และพยายามที่จะก้าวเดินไปทีละก้าว ครั้งต่อไปที่ไปเยือนประเทศไทย ฉันจะไปพร้อมกับความรู้สึกขอบคุณ และความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของสังคม และจะยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆและมั่นคง อิสรภาพไม่ใช่การที่ไม่ถูกใครผูกมัด แต่เป็นพลังที่จะเลือกใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคน ฉันเชื่ออย่างนั้น และจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อิสรภาพคืออะไร คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ระบบของประเทศ หรือความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่อาจจะเป็นความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ที่ว่าหัวใจของคุณสามารถพักหายใจได้อย่างสงบสุขที่ไหน เธอเหนื่อยล้ากับชีวิตในต่างแดน และแม้จะกลับมาประเทศก็ยังหาที่ของตัวเองไม่เจอ แต่จากความสับสนนั้น สิ่งที่เธอได้เห็นคือคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ร่วมกับใครสักคน หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกอึดอัดหรือใช้ชีวิตลำบาก หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นคำพูดที่ช่วยประคับประคองหัวใจ ของคุณได้อย่างเงียบๆขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ และถ้าหากวิดีโอนี้ประทับใจคุณแม้แต่น้อย กรุณากดติดตามช่อง และกดถูกใจด้วยนะคะ ความรู้สึกที่ว่าอยากจะกลับมาที่นี่อีกครั้งของทุกคนคือกำลังใจของเราค่ะ